สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่ก็จะมานำเสนอนะคะเป็น Toyota Revo นะคะปี สองพันสิบหก ตัวนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว J นะคะเป็นตัว Prerunner นะคะเป็น cab ตัวนี้นะคะราคาขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะตัวนี้นะคะเป็นรถของบริษัทนะคะรถปลดระวางของหน่วยงานนะคะบอกเลยว่าเข้าศูนย์ขึ้นห้างตลอดนะคะราคาดีนะคะราคาถูกด้วยนะคะตัวนี้นะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดิมแท้จากทางโรงงานนะคะใครกำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะก็มาดูได้เลยที่บริษัทเรานะคะมีให้เลือกหลายคันหลายรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Prerunner ยกสูงนะคะ สองจุดสี่ เจ นะคะคันนี้นะใครได้ไปนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่านะคะราคาถูกนะคะผ่อนสบายนะคะ ไฟหน้า multi reflector นะคะดวงกลมโตนะคะพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะโครเมียมสลับกันนะเป็นโครเมียมด้านกับโครเมียมเงานะ สวยๆเลยนะคะ ป้ายทะเบียนหนึ่งทพุเท่ายอยักษ์หกสี่ห้าสี่กรุงเทพมหานครนะคะใครกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะก็มาดูได้เลยนะคะที่บริษัทเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะจองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะจองเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อกระทะนะคะครอบด้วยฝานะคะตัวนี้ได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะตัวนี้นะเป็นยาง Bridgestone นะคะยางปีสองพันสิบเก้านะคะตัวนี้นะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะพร้อมกรอบโครเมียมแท้นะคะหุ้มด้วยนะคะกรอบโครเมียมแท้สวยๆเลยเดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะคะภายในนะคะสวยงามนะคะ ตัดเป็นสีดำนะคะกับเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะตัวนี้นะคะไมล์วิ่ง สองแสน โลนะคะรถห้าปีไมล์วิ่ง สองแสน โลนะคะอ่าดูนะคะเกียร์ manual นะคะเครื่องเล่นนะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุคือใช้ได้หมดเลยนะคะแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะนะคะเบาะหนังนะคะสีน้ำตาลนะคะเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มียับนะคะฝ้าเพดานนะคะสะอาดไม่มีกระขระนะคะอ่า Open Cab นะคะ cab เปิดได้นะคะเบาะด้านหลังเนี่ยนะคะกว้างขวางนะคะ cab ตัวนี้นะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะก็มาดูได้เลยนะคะที่บริษัทเรานะคะเปิดทุกวันมาลองขับได้เลยนะคะ อ่าบริษัทเรานะคะตั้งอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะคะเป็นซอยถนนเสรีไทยนะคะซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า เลยมา ยี่สิบ เมตรนะคะก็จะเจอโชว์รูมของเรานะคะสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดิมแท้จากทางโรงงานนะคะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะคะบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ Prerunner Cab ตัวนี้นะ สองจุดสี่ เจ นะคะตัวยกสูงนะคะราคาเล้าๆเลยผ่อนสบายๆนะคะ ไฟท้าย multi reflector นะคะ ไฟท้าย multi reflector สามช่องนะคะกันชนท้ายนะคะโครเมียมแท้นะคะนะ ตัวนี้นะคะ จัดได้เต็มออกรถศูนย์บาทนะคะ จองเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ ฟรีให้เลยทุกค่าใช้จ่ายนะคะ พร้อม warranty หลังการขายให้อีกหนึ่งปีนะคะ มาที่บริษัทเรานะคะ เรามีทุกรุ่นทุกโฉมมาเลือกมาลองดูได้นะคะ รถที่บริษัทเรานะคะ มี สามร้อยห้าสิบ คันเลยนะคะ มีมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คัน มีทุกรุ่นทุกแบรนด์นะคะ เชิญมาดูมาลองขับกันได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอทวนอีกรอบนึงนะคะ กับ Toyota Revo สองจุดสี่ เจ นะคะ ปี สองพันสิบหก ตัวนี้นะคะ ราคาขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทต่อเดือน จัดได้เต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ หรืออยากมาลองขับนะคะถูกอีกรอบหนึ่งมาที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ บริษัทเราอยู่ติดริมถนนใหญ่นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะอ่ะชมรถคันนี้แล้วนะคะ ใครถูกใจก็ยกหูโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ พร้อมให้คำปรึกษาทุกท่านฟรีนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และคลิปรถที่อิมมี่อัปเดตเข้าใหม่นะคะในคลิปถัดไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ